สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก๊อฟให้สีมากันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะผมนำรถเข้าใหม่มานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะฮะวันนี้เรามากับเจ้า Mercedes-Benz E300 BlueTEC Hybrid นะครับผมเป็นโมเดล W212 Facelift นะฮะนั่นก็คือรุ่น Minor Change นั่นเองนะครับผมก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราได้นำเสนอตัว E250 CDI ไปนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยเป็นที่นิยมของคนไทยมากๆเลยวันนี้เรานำรุ่น Minor Change ของเจ้าไอโมเดลนั้นมานำเสนอฮะคันนี้เลยนะครับผมเป็นรถยนต์ที่สวยมากๆคันหนึ่งเลยนี่รถเพิ่งเข้านะฮะแล้วเรามาตามชมกันว่าสมรรถนะเป็นยังไงเครื่องยนต์เป็นยังไงภายในสวยแค่ไหนนะครับผมติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมความสวยงามของตัวรถนะมาฟังข้อมูลก่อนนะครับผมคันนี้ Mercedes-Benz E300 W212 เครื่องยนต์ 2.1 ลิตรนะฮะเป็น BlueTEC Hybrid นะคันนี้เป็นดีเซลไฮบริดนะครับผมรหัสรุ่นคือ AMG Dynamic ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นรุ่นท็อปสุดในE-Class โมเดลนี้นะฮะและคันนี้เป็นปีโมเดล 2014 นะครับผมซึ่งโมเดล 2014 เนี่ยผลิตในไทยนะฮะผลิตในไทยข้อดีก็คือคุณได้ออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวนำเข้า CBU ในปี 2013 นั่นก็คือมีกล้องรอบคันนะฮะมีกล้อง 360 องศา คือมีรอบคันติดมาจากโรงงานเลยไม่ต้องมาติดตั้งเพิ่มนะฮะคันนี้เนี่ยสเปคจะดีกว่านะครับผมเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 110,000 กิโลนะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,280,000 บาทนะครับผมแล้วก็เป็นรถสีขาวซึ่งเป็นสียอดนิยมของ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะฮะ Mercedes-Benz เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเวลาขับเนี่ยก็จะเลือกสีดำสีขาวซะส่วนใหญ่นะสีบรอนซ์เงิน สีทองน้ำตาลเนี่ยไม่ค่อยได้เจอนะฮะเนี่ยคือเป็นสียอดนิยมของค่ายเขาเลยนะอ่ะทีนี้เรามาชมความสวยงามของตัวรถดีกว่านะเริ่มจากที่ด้านหน้าในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ที่มีการปรับเปลี่ยนนะเพราะว่ามันเป็น facelift หรือ minor change นั่นเองนะจากไฟสี่ตาก็จะเป็นโคมเดียวนะฮะจับรวมเข้ามาอยู่ในโคมเดียวแต่ก็ยังแบ่งแยกให้มันเป็นสี่ตาคงเอกลักษณ์ของ E-Class อย่างเดิมนะฮะมันจะมีตัวเส้นนะฮะเส้นไฟ daytime ตรงนี้นี่แบ่งมาเป็น2เส้นนะครับทำให้มันเป็น2ช่องก็ยังคงเอกลักษณ์ของ4ตาอยู่เหมือนเดิมนะครับผมในส่วนของไฟได้มีการอัปเกรดมาเยอะมากๆนะฮะในส่วนของไฟเนี่ยจะเป็นไฟ LED Intelligent Light System นะนั่นก็คือไฟอัจฉริยะทั้งเปิดปิดไฟอัตโนมัติปรับสูงต่ำอัตโนมัติและยังเลี้ยวตามพวงมาลัยอัตโนมัติด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้ไฟที่ทาง Mercedes-Benz ให้เนี่ยเป็น LED เต็มระบบนะครับผมจะไม่มีหลอดไส้มาเกี่ยวข้องเลยนะเป็นไฟแบบใหม่ในส่วนของกระจังหน้าเองเนี่ยก็เป็นสไตล์ AMG Dynamic นะฮะถ้าคุณอยากได้ความเอกลักษณ์ของ Benz Classic อะไรพวกนี้ต้องเป็นรุ่น Exclusive นะฮะใน AMG ใน Avantgarde ก็ไม่มีแล้วนะฮะจะเป็นกระจังแบบนี้ดาวใหญ่อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะก็จะดูเท่อีกแบบนะฮะและใต้กระจังยังมีในส่วนของกล้องด้านหน้า นี่กล้องด้านหน้าจะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะใต้โลโก้ Mercedes-Benz นะฮะกันชนด้านหน้านะผมดีไซน์สปอร์ตเป็นตามสไตล์ AMG นะมี Parking Sensor ให้รอบเลยนะครับผมในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็มีให้ถึง 6 ตำแหน่งทางด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็จะมีการเดินโครเมียมตรงลิ้นด้านล่างนะฮะคุณไม่ต้องไปติดตั้งลิ้นอะไรเพิ่มเติมแล้วคือตัวรถเนี่ยมันออกแบบมาให้มีความสปอร์ตในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับผมตามสไตล์ AMG Dynamic นั่นเองนะครับผมนี่คือในส่วนของด้านหน้านะฮะก็จะมีโครเมียมนะดูสวยดีนะครับมาดูด้านข้างกันต่อนะฮะในส่วนของด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วเป็นล้อแม็ก AMG ออกห้างนะครับผมเป็นดาวนะเป็นดาว 5 แฉกนะครับผม 5 ก้านคู่นั่นแหละนะยางที่สวมใส่อยู่เป็นยางปี 2019 นะฮะยางอายุ 1 ปีถ้วนนะเพราะว่าออกเมื่อเดือน 1 นะยางเนี่ยผลิตเมื่อเดือน 1 ปี 2019 ซึ่งถ้านับรอบก็คือ 1 ปีเต็มพอดีนะครับผมสภาพยางเนี่ยยังดียังสวยอยู่ใช้งานได้อีกระยะหนึ่ง ยาวๆนะไม่ใช่ระยะสั้นๆระยะหนึ่งแบบยาวๆนะครับผมก็ถ้าไม่มั่นใจในส่วนของยางติดรถมาก็สามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าผมจะบอกว่าเนื้อยางหรือว่าร่องยางต่างๆยังสภาพดีอยู่นะแล้วเป็นยาง performance ด้วยนะครับผมเพราะว่ามาในรุ่นของ Michelin Pilot Sport 4 นะครับผมก็เป็นยาง Run Flat ด้วยเป็นยางนิรภัยนะในส่วนของระบบห้ามล้อก็จะเป็นดิสทั้ง 4 ล้อนะครับผมมั่นใจได้เลยในเรื่องของการขับขี่ความปลอดภัยต่างๆที่ทาง Mercedes-Benz เขาให้มานะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนถ่ายขึ้นมาด้านบนที่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาในตัวนะเป็นแบบ LED ซึ่งการดีไซน์ก็ยังคงรูปเอกลักษณ์เดิมอยู่นะของตัว e-Class ก่อนหน้า Minor Change หรือว่า Facelift นะครับผมก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ 2 แฉกนะแล้วก็มีติดตั้งเพิ่มเติมคือกล้องด้านล่างตรงนี้ก็จะมีกล้องด้านข้างให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอยู่ใต้ที่กระจกมองข้างนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมทำให้คันนี้เวลาเราเข้าซองถอยจอดหรือว่าจะดูสิ่งแวดล้อมรอบตัวรถเนี่ยก็สามารถดูได้อย่างชัดเจนนะเพราะว่าเป็นกล้องแบบ Bird Eye View นะฮะในมอนิเตอร์ของเขาเนี่ยเวลาเรามองรอบคันเนี่ยจะมีเหมือนนกบินอยู่บนหลังคามองรอบรถของเรานะเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถอีกนะครับผมที่มือจับประตูนะครับก็จะเป็นสีเดียวตัวรถพร้อมการ แซมด้วยโครเมียมนะฮะและยังติดตั้งในส่วนของ keyless มาให้ซึ่งในรุ่นก่อนหน้านี้ไม่มี keyless นะฮะได้ที่รีวิวไปตัว E250 CDI ไม่มี keyless มาให้กุญแจยังคงเป็นกุญแจอินฟราเรดอยู่เป็นกุญแจแบบ immobilizer อยู่ป้องกันการโจรกรรมนะฮะแต่ที่ติดตั้งเพิ่มมาคือระบบ keyless ติดตั้งอย่างนี้มาทั้ง 4 บานนะฮะคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ประตูด้านหลังหรือว่าอยู่ประตูด้านหน้าไม่ว่าจะฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายก็สามารถกดล็อกรถได้ที่มือจับประตูเลยนะอันนี้คือความสะดวกสบายที่เขาให้มาและสิ่งสำคัญนะคันนี้เป็น AMG Dynamic มันขาดไม่ได้หลังคา Panoramic Sunroof เป็นหลังคาแก้วนะฮะที่ติดตั้งมาจากโรงงานไม่ต้องไปเจาะอะไรเพิ่มนะครับผมหลังคาแก้วเฉพาะรุ่น AMG เท่านั้นนะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยมันน่าสนใจมันน่าดึงดูดวัยรุ่นจะชอบมากนะฮะเพราะว่าเวลาเรานั่งด้านในเนี่ยมันจะดูโปร่งมากและที่เป็นหลังคาแก้วเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งโดยสารแล้วภายในจะร้อนเขาเคลือบสารกัน UV มาให้นะทำให้เวลาเรานั่งโดยสารขับเดินทางต่างๆเนี่ย ไม่ร้อนภายในจะไม่ร้อนและยังมีม่านบังแสงให้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะตรงนี้เนี่ยทำมาดีมากๆเลยเสาอากาศยังเป็นทรงครีบฉลามตามสมัยนิยมนะครับผมเป็นเสาอากาศครีบฉลามสีดำเงาสวยมากมาดูด้านท้ายนะฮะในส่วนของด้านท้าย ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างมากนักนะฮะผมก็ยังคงรูปเดิมรูปเอกลักษณ์เดิมแต่ว่าเพิ่มความโค้งมนทำให้เส้นสายมันดูโค้งเว้ามากยิ่งขึ้นทำให้มันดูมีเสน่ห์มากขึ้นดูลงตัวมากยิ่งขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันดูเหลี่ยมสันคมเกินไปชัดเกินไปนะฮะในรุ่น W212 ก่อน facelift แต่อันเนี้ยเป็น facelift แล้วก็มีการทำให้มันโค้งมนขึ้นดูแบบเป็นผู้ดีมากขึ้นนั่นเองนะฮะลดเหลี่ยมสันลงนะมันก็ดูมีเสน่ห์ขึ้นกันชนด้านท้ายเป็นสไตล์ AMG ปลายท่อเป็นแบบฝังอยู่ที่กันชนเลยนะเป็นปลายท่อสแตนเลสคู่ซ้ายขวานะครับก็ดูเท่แล้วก็เดินเส้นโครเมียมเพิ่มความหรูหรานะในส่วนของกันชนก็ยังมี parking sensor ด้านหลังมาให้อีกนะฮะ parking sensor รอบคันมี 12 ตำแหน่งนะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเตือนกันแบบวุ่นวายแน่นอนนะครับผมฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามี kick sensor ให้หรือว่า hand free นะคุณสามารถที่จะพกกุญแจติดตัวไว้และเอาเท้ายื่นเข้าไปเพื่อเตะเปิดฝากระโปรงด้านท้ายได้นี่แต่ว่าระวังนิดนึงเพราะว่าฝากระโปรงท้ายเนี่ยมันดีดค่อนข้างแรงระวังโดน uppercut เข้าคางนะคางแตกนะครับผมอย่ายืนใกล้ๆนะฮะยื่นขาไกลๆนะครับผมเวลาปิดก็กดปุ่มนะฮะก็จะดูเป็นผู้ดีมากขึ้นนั่นเองนะอันนี้คือตอนปิดแต่ตอนเปิดเนี่ยอย่าดูสังเกตนะมันดีดค่อนข้างแรงนะดูนะ ปึ๊บมันดีดแรงมากมันดูไม่เป็นผู้ดีซะเลยนะครับผมอันนี้คือการเปิดแต่ตอนปิดเนี่ยโอเคเท่หรูหราไฮโซเพย์บอยนะฮะ นี่คือตอนปิดคือเท่มากสีรอบคันคันนี้นะฮะสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะฮะริ้วรอยต่างๆมีบ้างเล็กน้อยเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวทางห้างสินว่าเราจะ cleaning ให้ใหม่เราจะเก็บงานให้สวยกว่านี้นะครับผมอันนี้คือพาชมรถสภาพแรกเข้าเท่านั้นนะฮะคุณจะได้รู้ว่าสภาพเข้ามามันเป็นยังไงนะโอเคนะครับผมสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์นะฮะและโครงสร้างกันต่อนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าใช้เครื่องยนต์เดิมนะฮะเครื่องยนต์เดิมคือ 2.1 ลิตร หรือว่า 2,143 ซีซีนะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้าเท่าเดิมแรงบิด 500 นิวตันเมตรเท่าเดิมแต่เพิ่มเติมความประหยัดคือระบบ hybrid มอเตอร์ไฟฟ้าเดี๋ยวตามไปชมกันครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะผมเครื่องยนต์เนี่ยอย่างได้ที่บอกไปเมื่อก่อนที่เราจะมาเปิดฝากระโปรงแล้วมันอยู่ตรงไหนวะอ่ะ นี่นะฮะเครื่องยนต์รหัสเดิมบล็อกเดิมนะฮะขนาด 2.1 ลิตรนะแรงม้าเนี่ยถ้าเครื่องยนต์อย่างเดียวอยู่ที่ 204 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับผมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 120 โวลต์นะฮะกำลังอยู่ที่ 27 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 280 นิวตันเมตรนะสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมทำให้พละกำลังรวมของเขาเนี่ยทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เนี่ยทำงานรวมกันเนี่ยอยู่ที่ 231 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 590 นิวตันเมตรนะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับผม มาพร้อมระบบส่งกำลังแบบเดิมคือ 7G-Tronic หรือว่าเกียร์ 7 สปีดที่ทาง Mercedes-Benz ได้พัฒนาขึ้นมาในโมเดลก่อนที่จะ facelift นะฮะ W212 ไอ้รุ่นก่อนหน้านะที่พวงมาลัยอยู่ที่คอพวงมาลัยนะ ก็จะเป็นเกียร์ตัวเดิมนะครับผมทำให้การขับขี่ไหลลื่น อัตราการเร่งดีนะครับผมอาจจะดีไม่เท่าซีรีส์5นะแต่ว่าดีในแบบของ Mercedes-Benz นะครับผมขับแล้วไม่หงุดหงิดเร่งแซงไม่หงุดหงิดแน่นอนนะครับเพราะพละกำลังเยอะมากๆนะและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะอัตราการบริโภคน้ำมันของรถยนต์คันนี้เนี่ยที่น้ำหนัก 2 ตันเนี่ยรู้ไหมเท่าไหร่ 18 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับน้ำหนักของตัวรถและขนาดของรถขนาดนี้นะประหยัดจริงๆนะครับผมเดินทางไกลหายห่วงเลยค่าน้ำมันนี่ถูกมากๆ แล้วเป็นดีเซลด้วยมี hybrid ด้วยโหยิ่งประหยัดเข้าไปใหญ่นะฮะ 18 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ไม่ธรรมดานะทำได้ดีมากๆ เทียบเท่ากับตัว Toyota Camry Hybrid หรือว่า Toyota Prius เลยนะอันนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ ต้องชมเขานะเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนะโครงสร้างคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเคยแตะหน้ามานิดหนึ่งนิดเดียวเท่านั้นไม่ได้แรงมากนะครับผมแตะหน้ามานะฮะนิดเดียวเท่านั้นคือซีลฝากระโปรงเนี่ยมันจะมีการแก้ทำใหม่นะคุณเห็นไหมนี่นะเห็นว่ามันไม่เหมือนเดิมอันนี้คือไม่ใช่ของเดิมนะมีการทำสีมานิดเดียวเท่านั้นไม่ได้เยอะมากนะฮะเพราะว่าตัวหมุดของฝากระโปรงมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะมันไม่ได้ดุดไปไหนแล้วก็ตัวไอเนี่ยตัวเลขที่ฝากระโปรงเนี่ยมันก็ยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมไม่มีการพ่นสีทับนะฮะคือแตะนิดเดียวเท่านั้นแตะนิดเดียวไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะโครงสร้างยังอยู่ครบสมบูรณ์นะฮะครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยของการซ่อมแซมตัวถังด้านล่างเด็ดขาดนะครับผมแก้มข้างซุ้มโช้คด้านหน้าคือสภาพดีนะฮะไม่ได้ชนหนักจนแบบเฮ้ยน่าเกลียดมากอะไรอย่างนั้นนะคันนี้มีแค่แตะบางๆมานะฮะเนี่ยอย่างที่ชี้ให้ดูนะครับผมคือไม่มีเจ้าไหนเขาชี้ให้ดูขนาดนี้นะหรือว่ามีก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมแต่ว่าผมต้องบอกนะฮะเพื่อความสบายใจของตัวผมของบริษัทนะขายรถไปเราจะได้โอเครับรู้กันทั้งสองฝ่ายไม่มีปิดบังอะไรกันขายรถแบบซื่อสัตย์ดีกว่านะขายกันยาวๆนะครับผมอันนี้ก็บอกให้ชมบอกให้ฟังนะฮะอ่ะนี่คือในส่วนของด้านหน้านะครับมาดูด้านข้างกันนะฮะด้านข้างเนี่ยผมลืมบอกอย่างหนึ่งระบบการทำงาน hybrid ของ Mercedes-Benz เนี่ย เหมือนกับของค่ายญี่ปุ่นทุกประการนะครับผมเหมือนกันเลยนะฮะเราขับในรอบต่ำคานหาที่จอดรถขับไม่เกิน 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะมันจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะฮะแต่ว่าถ้าคุณเหยียบคันเร่งจนความเร็วมันเกิน 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะตัดการทำงานมอเตอร์ไปเป็นเครื่องยนต์แต่ถ้าคุณขับอยู่ที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรหรือว่าขับแบบปกติทั่วไปแล้วมีการเติมคันเร่งเพื่อเร่งแซงมอเตอร์ไฟฟ้าจะเข้ามาเสริมกำลังทำให้ตัวรถมันทะยานออกไปด้านหน้าได้ดียิ่งขึ้นอันนี้คือหลักการทำงานของ hybrid นะฮะของ Mercedes-Benz คือมันคล้ายๆกับของค่ายญี่ปุ่นนั่นแหละไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผมอันนี้คือบอกให้เป็นข้อมูลนะฮะอ่ะมาดูด้านข้างกันนะฮะด้านข้างสวยคันนี้นะฮะสวยเลยนะครับผมไม่มีตำหนิอะไรเลยนี่ขอดึงก่อน นี่นะโครงสร้างด้านข้างไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำนะไม่มีร่องรอยการชนกระแทกตรงประตูหรือว่าเสานะครับสติกเกอร์กรล็อกประตูยังอยู่นะฮะไม่เคยมีการถอดหัวน็อตไม่มีบานนะฮะหัวน็อตไม่บานนี่หัวน็อตไม่บานนะครับหัวน็อตยังคมอยู่นะฮะไม่เคยมีรอยของไขควงมากระแทกมันนะฮะบานพับต่างๆอยู่เหมือนเดิมซอกประตูสวยๆคันนี้สภาพดีนะสภาพถือว่าดีมากๆนะครับผมได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะเลขไมล์ก็ถือว่าไม่เยอะมากปี 2014 เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลนะก็คือเป็นรถใช้งานทั่วไปนะครับเป็นรถใช้งานทั่วไปหลายๆท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็น Mercedes-Benz มันต้องเลขไมล์น้อยเอ้ยมันไม่จำเป็นนะฮะรถซื้อมาเขาก็ใช้งานใช้งานแล้วก็ต้องดูแลถ้าดูแลมันอย่างดีมันก็อยู่สภาพดีอยู่ตลอดเวลาถึงเลขไมล์มันจะเยอะก็ตามนะถ้ามีการเปลี่ยนอะไหล่แท้มันก็เหมือนกับได้รถใหม่อยู่ตลอดเวลานะอันนี้คือต้องบอกให้ฟังนะครับอ่ะประตูสภาพสวยนะครับซีลประตูนี่คือซีลเดิมจากโรงงานนะฮะโรงงานผลิตเลยนะครับผมสภาพดีมากๆนะไม่มีร่องรอยการชนกระแทกด้านข้างแน่นอนนะคันนี้กระแทกด้านข้างไม่มีนะครับนี่นะสภาพสวยเลยนะฮะซีลประตูเดิมๆประตูก็เดิมสีก็เดิมนะฮะแล้วก็โครงสร้างด้านในก็เดิม ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแยะนะครับนี่นะสภาพสวยมากสวยเลยด้านบนนี่เรื่องของด้านบนนะฮะ ไม่มีพลิกคว่ำนะครับผมสภาพดีมากๆ และยางกันเสียงของ Mercedes-Benz เนี่ยค่อนข้างหนามากนะฮะคือมันหนา เท่าที่จับดูเมื่อกี้คือมันหนามากๆนะครับทำให้เวลาเราขับเนี่ยเสียงรอบข้างจะค่อนข้างเบานิดนึงจะเก็บเสียงค่อนข้างดีนะครับมาดูด้านท้ายนะฮะเตะเปิดนะครับผม จริงๆจะเปิดจากฝาท้ายก็ได้จะเปิดจากในห้องโดยสารก็ได้หรือว่าจะกดที่รีโมทก็ได้นะมันเปิดได้หลายรูปแบบนะฮะฝาท้ายด้านหลังเนี่ยก็จะมีป้ายฉุกเฉินเอาไว้เวลาเราจอดฉุกเฉินข้างทางนะฮะเอาไปตั้งไกลๆของเรานะตั้งประมาณ10 เมตร 20 เมตรนะฮะเพื่อความปลอดภัยรถที่วิ่งผ่านมาจะได้รู้ออกข้างหน้ามีรถจอดเสียอยู่นะฮะผมเพิ่มความปลอดภัยให้เราอีกนะเนี่ยมีมาให้ป้ายไฟฉุกเฉินนะครับส่วนของที่วางสัมภาระจะค่อนข้าง เล็กกว่าตัว E250 ก่อนหน้า Facelift นะฮะคือมันมีในส่วนของแบตเตอรี่ hybrid มาเกี่ยวข้องไงทำให้การจุบรรทุกของเนี่ยมันน้อยลงนิดนึงไม่ได้เยอะมากนะครับก็สามารถวางกระเป๋ากอล์ฟขนาดใหญ่ได้นะฮะเวลาคุณจะไปไดฟ์กอล์ฟอะไรพวกนี้นะก็วางได้หรือว่าจะให้คนลงไปนอนเนี่ย2คนก็ลงไปนอนได้นะครับมันค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะถึงจะมีแบตเตอรี่มาวางมาทำให้มันเสียพื้นที่ไปเล็กน้อยมันไม่ใช่ปัญหานะครับผมด้านล่างไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับผมเพราะว่าเขาได้ใส่ยางรันแฟตมาแทนนะครับผมในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ถอดล้อปะยางต่างๆนะฮะซึ่งเอาจริงๆมันไม่เหมาะกับประเทศไทยเท่าไหร่นะฮะคือประเทศไทยเนี่ยพื้นผิวถนนมันค่อนข้างขรุขระมี กิ่งไม้มีหินที่มันคมๆเยอะๆนะฮะเวลาขับไปเนี่ยบางทีมันไม่ได้แค่รั่วไง คือถ้ารั่วมันก็ยังพอใช้ได้นะไอชุด kit เติมลมยางเนี่ยแต่ถ้า มันแตกมันฉีกขาดล่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องเรียกรถสไลด์หรือว่าให้รถที่เขาซ่อมยางร้านยางมาเปลี่ยนให้ใช่ไหมนั่นแหละนั่นคือปัญหานะฮะของชุด kit เติมลมยางนะ โอเคนะสำหรับโครงสร้างและเครื่องยนต์และข้อมูลสเปคคร่าวๆนะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูภายในนะว่าความแตกต่างจากก่อน facelift กับ facelift เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมแล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่น BlueTEC Hybrid E300 ตามไปชมด้านในครับ เรามาชมภายในของ e300 BlueTEC Hybrid 2.1 AMG Dynamic คันนี้นะครับปี 2014 ผลิตไทยนะฮะคันนี้ออปชันอย่างที่บอกไปคือได้กล้องรอบคันเพิ่มเติมเข้ามานะครับในส่วนของภายในเนี่ยสภาพเบาะนะครับก็ตามที่เห็นเลยนะมีรอยยับนะฮะมีรอยยับรอยถลอกรอยลายงาต่างๆนะฮะตามการใช้งานนะครับผมตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่อนข้างละเอียดนะปรับได้คือเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นในที่ด้านหลังสามารถปรับตำแหน่งได้หัวหมอนปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็เดินหน้าถอยหลังปรับสูงต่ำต่างๆคือปรับไฟฟ้าหมดและที่สำคัญพวงมาลัยปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วมันมี memory จดจำให้3ตำแหน่งนะฮะซึ่งไอ้3ตำแหน่งนี้มันจดจำอะไรบ้างคือส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นค่ายญี่ปุ่นจะจำแค่ตำแหน่งเบาะอย่างเดียวแต่สำหรับ Mercedes-Benz E300 W212 Facelift คันนี้จำหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวตำแหน่งเบาะหัวหมอนพวงมาลัยกระจกมองข้างมันจำหมดเลยนะฮะคือกดครั้งเดียวไม่ต้องไปปรับอะไรเลยนะกระจกมองข้างพวงมาลัยหัวหมอนปรับให้อยู่ในตำแหน่งที่คุณตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรกอันนี้คือความสะดวกสบายอย่างหนึ่งที่เขาให้มานะฮะไม่ใช่แค่หัวหมอนนะไอ้ที่ด้านหลังก็ปรับตามด้วยอันนี้คือดีมากๆเลยนะฮะแล้วตัวเบาะเนี่ยดีไซน์มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะดีไซน์นี่คือแทบจะเหมือนกันเลยนะแต่เพิ่มเติมคือตัวลายเบาะมันจะทำให้มีมิติมากขึ้นแล้วก็นุ่มมากขึ้นนะนุ่มกว่าเดิมนุ่มกว่าเดิมนะฮะมันจะไม่แตกต่างกันเยอะเท่าไหร่นะเพราะมันแค่ minor change เท่านั้นเองใช่ไหมถ้าจะเปลี่ยนเบาะเลยมันต้องเป็น model change แล้วแหละนะแต่เนี้ยมัน minor change ความแตกต่างก็จะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรแต่ว่าเพิ่มเติมความสะดวกสบายความ นั่งแล้วมันรู้สึกดีขึ้นนั่นเองนะฮะอันนี้ของ Mercedes-Benz เขาอ่ะดูออปชันนะฮะในส่วนของฟังก์ชันทั่วไปเนี่ยคือมันก็เหมือนกันนะครับผมแผงประตูก็จะบุนุ่มมามีสวิตช์กระจกอะไรให้อยู่ในตำแหน่งเดิมที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วนะพวงมาลัยเปลี่ยนไปพวงมาลัยจะเป็น3ก้าน AMG นะเป็น3ก้านโครเมียมสวยงามหนังเนี่ยเป็นหนัง Nappa หุ้มมานะฮะจับแล้วรู้สึกดีรู้สึกฟินนะฮะมันไม่เหนียวเหนอะหนะมันไม่เป็นลวดลายแบบว่าลายที่เราเคยเห็นเมื่อสมัยก่อนนะเนี่ยคือมันเป็นหนังเรียบๆนะเขาเรียกว่าหนัง Nappa นะครับผมตัดเย็บด้วยด้ายสีดำดูเท่ดูสวยดีนะครับมีฟังก์ชันให้ใช้งานก็พื้นฐานทั่วไปนะฮะก็จะมี multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์นะฮะดูข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะฮะอยู่ทางด้านซ้ายนะคือหน้าจอ Information นั่นแหละแต่ว่ามีการพัฒนาขึ้นมา นะครับคือก่อนหน้านี้มันเป็นหน้าจอสีส้มๆซึ่งดูไม่สวยงามเท่าไหร่ใช่ไหมอันนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นหน้าจอสี TFT แล้วก็ดูเท่ดีนะการสตาร์ทรถยังไม่ใช่ปุ่มสตาร์ทแต่ในโบชัวเขาบอกว่าจะมีปุ่มสตาร์ทให้ซึ่งมันก็เป็นปุ่มสตาร์ทที่เอามาเสียบธรรมดานั่นแหละนะแต่คันนี้มันไม่มีปุ่มนั้นนะฮะต้องใช้กุญแจเสียบเหมือนเดิมก็เป็นระบบ แม่เหล็กดูดนะฮะแล้วก็บิดสตาร์ทโอ้ นี่นะฮะ สตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยหน้าปัดก็จะทำงานนะครับหน้าปัดยังคงรูปลักษณ์เดิมอยู่นะอย่างที่บอกนะยังคงรูปลักษณ์เดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือจะมีหน้าจอสีตรงนี้นะก่อนหน้านี้จะเป็นหน้าจอสีส้มๆซึ่งมันดูโบราณมากนะฮะอันนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับเป็นหน้าจอสีข้อมูลการขับขี่ตำแหน่งเกียร์อุณหภูมิภายนอกต่างๆก็อยู่ตรงหน้าจอตรงกลางเนี่ยคุณอยากดูอะไรก็สามารถปรับดูได้เลยนะฮะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาอะไรต่างๆแล้วก็มีแบบระบบ hybrid แบบ real time คุณสามารถดูได้ว่ามันทำงานยังไงมันทำงานอะไรอยู่มันใช้เครื่องยนต์อยู่หรือมันใช้แบตเตอรี่อยู่แล้วระดับไฟฟ้าที่อยู่ในแบตเตอรี่มีเท่าไหร่นะฮะดูคุณสามารถดูแบบ real time ได้นะตรงนี้ถือว่าค่อนข้างละเอียดมากๆแล้วก็หน้าปัดที่แปลกไปก็คือจะมีเข็มนะฮะเข็มตรงนี้ที่บอกการทำงานของ hybrid นะครับผมว่าชาร์จอยู่หรือว่าไม่ได้ชาร์จหรือว่า มันเต็มแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมส่วนนอกนั้นเหมือนเดิมนะวัดรอบวัดความเร็วอะไรคือเหมือนเดิมนะไม่ได้แตกต่างผิดแปลกอะไรไปนะครับผมสวิตช์เปิดไฟหน้าก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะคือบิดปรับเหมือนเดิมดึงขึ้นมาเข้าหาตัวก็จะเป็นการเปิดไฟตัดหมอกนะครับผมแต่ว่ารุ่นนี้มันไม่มีไฟตัดหมอกนะฮะมันเป็น AMG ไฟตัดหมอกมันไม่มีนะครับผมแต่ว่าเป็นไฟอัตโนมัติมาให้ไงตรงนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรทดแทนกันไปนะครับผมคอนโซลด้านบนก็ยังเป็นลักษณะคงรูปเดิมอยู่นะฮะก็จะเป็นหนังตัดเย็บด้วยด้ายจริงมานะฮะก็ดูพรีเมียมดูหรูหราวัสดุค่อนข้างแน่นหนามากๆนะครับดูแน่นหนาเลยดูเท่ดูหรูหราดูเข้ากับเหมาะสมกับราคาของเขาแหละนะฮะหน้าจอตรงนี้มีการออกแบบใหม่เล็กน้อยนะฮะมีการออกแบบใหม่เล็กน้อยนะเป็นหน้าจอไม่ใช่หน้าจอสัมผัสนะครับผมเป็นหน้าจอธรรมดาสัมผัสไม่ได้เป็นหน้าจอ command ที่เอาไว้ควบคุมระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิทยุ Entertainment หรือว่าระบบนำทางนะฮะระบบนำทางก็มีให้ใช้นะครับผมแต่ว่าต้องหมั่นคอยอัปเดตอยู่นะ มันไม่ใช่แบบจะเลิศเลอ perfect อะไรเลยนะ นี่นะฮะก็สามารถปรับอะไรได้ต่างๆนานานะฮะหรือว่าจะมากดที่แป้นตรงนี้ก็ได้นะแป้นตรงนี้ก็สามารถกดได้คือมันเป็นฟังก์ชันเดียวกับที่หน้าจอนั่นแหละนะเวลาคุณเลือกระบบเนนะฮะคุณอยากเปลี่ยนเป็นเรดิโอก็สามารถกดได้เลยนี่หน้าจอก็จะเปลี่ยนไปคือมันอันเดียวกับด้านบนนั่นแหละนะครับผมเวลาจะตั้งค่าอะไรก็สามารถกดที่ System ได้มันก็จะมาตั้งค่านาฬิกานะนาฬิกาคือตรงนี้นะจะเป็นนาฬิกาที่ปกติใน Mercedes-Benz มีอยู่แล้วนะหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นตั้งค่าอย่างอื่นก็สามารถทำได้นะฮะ เดี๋ยวนะเปลี่ยนยังไงอะนี่ ปึ๊บเปลี่ยนได้ไหมนี่ระบบทำงานของ hybrid นะครับผมก็สามารถดูได้ตอนนี้เป็นชาร์จไฟเข้าแบตอยู่นะฮะ หรือว่าจะดูอัตราการสิ้นเปลืองแรงต่างก็ดูได้นะครับ คือมันตั้งค่าได้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่หรอกมันสู้ตัว iDrive ของ BM ไม่ได้นะเอาตรงนะฮะนะแล้วก็มีข้อมูล setting ต่างๆนะฮะคุณสามารถตั้งความละเอียดอะไรก็แล้วแต่นะคุณสามารถตั้งได้เลยนะครับผมเป็นหน้าจอเป็นกล้องเป็นภาษาอะไรพวกนี้นะก็สามารถดูได้นะครับผมนี่นะกล้อง360นี่นะมันก็จะเป็นเหมือนกับนกบินอ่ะต้องปิดประตูก่อน อ๋อเราเปิดทั้ง4บานไม่เป็นไรนะฮะ มันต้องปิดทั้ง4บานนะครับผมคือถ้าปิดทั้ง4บานเนี่ยหน้าจอด้านข้างมันก็จะแสดงผลขึ้นมานะมันก็จะเหมือนกับมีนกบินอยู่บนหลังคารถเรามองเห็นรอบทิศทางนะครับผมอันนี้คือเราเปิดประตูอยู่มันก็เลยปิดการทำงานไปนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะประมาณนี้นะสำหรับเครื่องเล่นนะครับผมเข้าใจกันง่ายอยู่แล้วแหละมันก็ตามสไตล์ Mercedes-Benz ถัดลงมานะครับจากวิทยุก็จะเป็นม่านไฟฟ้าไฟฉุกเฉินแล้วก็ parking sensor นะครับผมเป็นปุ่มสีเงินดูเท่ดีนะฮะมีแค่3ปุ่มเท่านั้นนะมีม่านหลังไฟฟ้าไฟฉุกเฉินตรงกลางแล้วก็เซ็นเซอร์นะฮะถ้ารำคาญก็สามารถกดปิดได้กดปิดแล้วไฟแดงมันจะติดอันนี้คือปิดการทำงานแต่ถ้าคุณจะเปิดก็กดให้ไฟมันดับนะครับเวลามันทำงานเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยมันก็จะมีเม็ดเซ็นเซอร์ขึ้นมาตรงนี้นะเห็นไหม เป็นเม็ดเซ็นเซอร์นะครับเอาไว้กะระยะถอยจอดนะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะเป็นแบบเดียวกันนะฮะด้านหลังก็จะอยู่ด้านบนหลังคานะครับผมส่วนด้านหน้าก็จะอยู่ที่คอนโซลด้านหน้านะมันก็จะเป็นกะระยะถอยจอดนะครับผมอันนี้เข้าใจกันอยู่แล้วนะลงมาอีกก็จะเป็นระบบปรับอากาศนะครับผมเป็นแบบ3โซนเป็นแบบ3โซนนะฮะด้านหลังเนี่ยก็สามารถปรับแยกได้นะครับผมอันนี้คือแยกซ้ายขวาแรงลมเป็นแบบซิงเกิลนะปรับทิศทางลมต่างๆก็แยกกันซ้ายขวานะครับผมเนี่ยทิศทางลมมันก็จะแยกกันแยกไปวะ นี่นะ ก็สามารถปรับได้นะครับผมเป็นแบบระบบ auto นะแล้วก็ ถัดลงมาก็จะเป็นกล่องใส่ของต่างๆเป็นที่ชาร์จไฟเป็นที่วางแก้วน้ำนะฮะแล้วก็เป็นระบบควบคุม command นะครับผมก็ควบคุมหน้าจอวิทยุนะแล้วก็โหมดการขับขี่ก็มีให้เลือกเหมือนเดิมนะฮะมี manual mode sport mode แล้วก็ระบบธรรมดานะครับปกติทั่วไปนะครับ normal mode นั่นแหละนะครับตัว E นะแล้วก็มีวางแขนมีช่องใส่เชื่อมต่อต่างๆด้านในก็บุเป็นกำมะหยี่นะครับผมดูหรูหราดีตามสไตล์ Mercedes-Benz นะด้านบนหลังคานี่ panoramic sunroof นะครับมีทั้งตอนหน้าและตอนหลังตอนหน้าเนี่ยจะสามารถเปิดได้รับลมได้นะส่วนตอนหลังจะเป็น fix เอาไว้ไม่สามารถเปิดได้นะการเปิดก็เป็นแบบ one touch กดครั้งเดียวก็ไหลยาวๆเลยนะฮะนี่นะนี่คือการเปิดซันรูฟนะฮะคุณสามารถเอามือขึ้นไปรับลมเอาหัวศีรษะขึ้นไปรับลมได้นะฮะเวลาปิดก็กดครั้งเดียวนะฮะมันก็จะสไลด์ปิดมาแบบอัตโนมัตินี่ทั้งม่านบังแดดด้วยนะอย่าปิดม่านบังแดดให้ดูนี่นะอันนี้คือเปิดนะกดอีกทีนึงจะเป็นการปิดม่านบังแดดก็ปิดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมเป็นแบบสไลด์ไฟฟ้า ก็ดูเท่ดีนะฮะกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะฮะตัดแสงอัตโนมัติคือเข้าใจกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ที่บังแดดตรงนี้ก็จะมีไฟส่องแสงหน้ามาให้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะแล้วก็มีตัวเหน็บพวกนามบัตรพวกการ์ดเข้าหมู่บ้านอะไรพวกนี้นะฮะก็สามารถเหน็บได้เนี่ยตรงนี้ก็เหน็บได้เหมือนกันนะฮะเป็นฝรั่งก็ชอบเอากุญแจมาเหน็บเอาไว้ใช่ไหมแต่คนไทยก็ไม่นิยมกันนะเอาไว้เหน็บพวกเอกสารพวกโบชัวต่างๆก็สามารถทำได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะสำหรับโซนด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับผมว่ามันนั่งสบายเหมือนเดิมไหมหรือว่ามันมีอะไรผิดแปลกไปหรือเปล่านะไปด้านหลังครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับผม นี่ด้านหลังใน e-Class เนี่ยต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยพื้นที่การนั่งโดยสารจะกว้างกว่าตัวซีรีส์5ที่เป็นคู่แข่งนะครับผมแต่ตัวซีรีส์5ตัวเบาะเนี่ยกลับทำได้ดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวรองนั่งเนี่ยมันยาวมันใหญ่กว่านะครับอันนี้คือมันอีกนิดนึงอ่ะมันจะกำลังจะดีเลยแต่ว่าแบบนี้มันก็อยู่ในระดับที่โอเครับได้นั่งสบายนะครับถ้ามันยาวกว่านี้มันจะดีกว่านี้นะถ้ามันเท่าซีรีส์5มันจะ perfect มากนะเพราะว่าพื้นที่หัวเข่าอะไรมันเหนือกว่าอยู่แล้วพื้นที่ศีรษะมันมีให้นะฮะแล้วก็มันไม่ slope มากเหมือนตัว BMW นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการนั่งโดยสารเดินทางไกลๆเนี่ยไม่ปวดหลังแน่นอนนะฮะแล้วก็ด้านหลังยังมีในส่วนของการปรับอุณหภูมิปรับแรงลมนะฮะแยกออกมาจากด้านหน้าด้วยตรงนี้มีให้ มีติดรถมาให้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นรุ่นท็อปสุด AMG Dynamic นะก็ปรับแรงลมปรับอุณหภูมิได้นะแล้วก็มีปลั๊กชาร์จแบตให้ตรงนี้1ช่องนะปลั๊ก outlet นะนี่สามารถเอาหัวแปลงมาเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับผมอ่ะ ทีนี้ด้านหลังมีอะไรมีม่านหลังนะตามปกติอยู่แล้วนี่มีม่านหลังม่านบังแดดประตูสองข้างม่านหลังไฟฟ้าต้องปรับจากด้านหน้านะฮะที่พักแขนมีให้มีที่ใส่แก้วน้ำด้านในให้นะนี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเก็บงานค่อนข้างละเอียดเรียบร้อยนะครับเวลาเราไม่ใช้มันก็จะดูเรียบร้อยใช่ไหมเวลาเราใช้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้ข้อด้อยก็คือมันจะมีเสียงกอกแกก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 เวลาเราวิ่งถ้าเราไม่ได้เก็บนะฮะอันนี้คือข้อด้อยนะฮะถ้าคุณไม่ได้ใช้แนะนำว่าเปิดยังไงเก็บดีกว่านะครับก็คือเก็บเข้าไปอย่างนี้เสียงรบกวนของที่วางแก้วน้ำก็จะไม่มีนะฮะมันก็จะหายไปนะตรงนี้มันเป็นข้อด้อยอย่างหนึ่งนะฮะมันไม่ได้พรีเมียมอะไรขนาดนั้นนะบางทีอะบางจุดบางสิ่งบางอย่างเนี่ยควรจะพรีเมียมควรจะทำให้มันแน่นหนาก็ไม่ได้ทำนะฮะอย่างที่วางแก้วน้ำอย่างเงี้ยอย่างถ้าเราลืมเนี่ยเวลาเราวิ่งมันก็จะมีเสียงให้รำคาญนะก็ต้องควรจะเก็บนะครับผมถ้าไม่ได้ใช้นะแล้วก็พื้นห้องโดยสารก็จะมีไฟส่องสว่างด้านล่างให้นะครับผมเวลาเราเปิดประตูก้าวขึ้นรถเนี่ยเราจะได้รู้ว่าที่พื้นมีของอะไรวางอยู่มีของแหลมคมอยู่หรือเปล่านะจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับผมเวลาเราขึ้นรถแล้วก็เบาะด้านหลังก็รองรับ ISOFIX นะตามสมัยนิยมนะฮะมี ISOFIX ก็สามารถที่จะเอาเบาะนิรภัยของเด็กมาติดตั้งได้นะครับประมาณนี้นะด้านหลังนั่งโดยสารก็รู้สึกว่าโอเคมากไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเดินทางไกลๆสบายๆเลยนะประมาณนี้เดี๋ยวออกไปสรุปด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Mercedes-Benz E300 BlueTEC Hybrid W212 เครื่อง 2.1 BlueTEC Hybrid Diesel Hybrid นั่นแหละนะฮะรุ่น AMG Dynamic เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับผมสีขาวด้วยเป็นสียอดนิยมอยู่แล้วนะฮะไม่ธรรมดานะ มีการอัปเกรดหลาย ๆ อย่างขึ้นมาแบบค่อนข้างเยอะมาก โดยปกติแล้ว Mercedes-Benz เขาไม่ค่อยอัปเกรดอะไรเยอะขนาดนี้นะ เวลา minor change อ่ะเอออันนี้คือแบบผิดแปลกไปนะครับผิดแปลกไปนะครับผมต้องบอกว่าเขาใส่ฟังก์ชันใส่ออปชันต่าง ๆ นานาที่มีความจำเป็นนะฮะใส่มาให้อย่างกล้อง 360 องศา หรือว่ากล้องรอบคันนี้ก็ใส่มาให้นะ kick sensor ด้านหลังก็ใส่มาให้นะ ตอนก่อนหน้านี้มันไม่มีนะฮะ มี kick sensor ให้แล้วก็แอร์ตอน 3 ที่เป็นแบบ 3 โซนเอออันนี้ใส่มาให้ในรุ่นท็อปนะก็ถือว่าดีมากๆ ม่านบังแดด หลังคาสลูป panoramic อะไรต่างๆ คือมันเยอะมากๆนะ มีการอัปเกรดที่ดีนะต้องขอชมนะครับผม ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้นะฮะปีโมเดล 2014 นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,280,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลนะฮะถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ 090 101 1019 นะครับผมหรือว่าจะมาชมคันจริงมาทดลองขับก่อนก็ได้ที่โชว์รูม54วัดถนนราชพฤกษ์นะเปิดบริการทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้ 1 คัน เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจที่จะซื้อรถ 1 คันแล้วกันถ้าท่านใดอยากได้รถหรูๆความปลอดภัยดีๆ ออปชั่นเยอะๆ คันนี้ตอบโจทย์มากที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วย และไม่ได้ประหยัดอย่างเดียว สมรรถนะดีมากๆด้วยนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ